สวัสดีครับ ค่ำคืนที่ผ่านมานี่ มีเรื่องที่น่ากังวลมากๆเกิดขึ้นที่ยูเครนเลยนะครับ การโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่จากรัสเซีย เสียงระเบิดดัง ไฟไหม้หลายจุด และที่น่ากลัวคือ เป้าหมายดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ โครงสร้างพื้นฐานทั่วๆไป แต่เป็นระบบที่เชื่อมกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ คือการเลือกเป้าหมายครั้งนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าตั้งใจจะสร้างผลกระทบที่รุนแรงมาก
ครับ มีรายงานผู้เสียชีวิตเบื้องต้นแล้วด้วย บาดเจ็บก็อีกหลายสิบคน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ทำไมครั้งนี้ถึงดูน่ากังวลเป็นพิเศษ
อย่างที่บอกค่ะ มันไม่ใช่แค่การโจมตีโครงสร้างพลังงานแบบปกติ แต่เป็นการเล็งไปที่จุดที่เปราะบางมาก คือพวกหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง ที่จ่ายไฟหล่อเลี้ยงระบบสำคัญสำคัญของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่งเลยค่ะ
โอ้โห หม้อแปลงที่จ่ายไฟให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ค่ะ ซึ่งมันเสี่ยงมาก อาจจะกระทบความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าได้เลยนะคะ
การโจมตีนี่มันเกิดขึ้นที่ไหนบ้างครับ ใช่จุดเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่จุดเดียวค่ะ กระจายไปหลายภูมิภาคเลย โดยเฉพาะทางตะวันตกกับตอนเหนือ
ตะวันตกกับเหนือ
ค่ะ อย่างเช่นจังหวัดเคเมอร์ลินิตสกี้แล้วก็ริฟเน่ ซึ่งทั้งสองที่นี่เป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่สำคัญของยูเครนเลยค่ะ
กระจายวงกว้างขนาดนี้แล้วอาวุธที่ใช้ล่ะครับ เห็นว่ามาหลายแบบมาก
จากรายงานก็เป็นการผสมผสานอาวุธหลายชนิดเลยค่ะ ทั้งโดรนพลีชีพชาเฮดที่เราคุ้นๆกัน แล้วก็มีขีปนาวุธร่อน หลายแบบ แล้วก็ยังมีขีปนาวุธความเร็วสูงอย่างอิสแกนเดอร์กับคาลิเบอร์ด้วย
โอ้โห มาครบเลย ทั้งโดรน ทั้งขีปนาวุธร่อน ขีปนาวุธโดรนอาวุธเร็วสูง แบบนี้คือตั้งใจจะเจาะระบบป้องกันให้ได้เลย
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ การใช้หลาย ๆ แบบพร้อมกันก็เพื่อเพิ่มโอกาสให้มีบางส่วนหลุดรอดการป้องกันของยูเครนไปได้
และเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดที่ทางยูเครนเขายืนยันคืออะไรครับ เห็นพูดถึงหม้อแปลง
ใช่ค่ะ ทางการยูเครนอย่างคุณแอนเดรซีบิฮา รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ ก็ระบุค่อนข้างชัดนะคะว่า เป้าหมายหลักเลยคือหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งหม้อแปลงพวกนี้นอกเหนือจะจ่ายไฟเข้าระบบโดยรวมแล้วเนี่ย จุดสำคัญคือมันจ่ายไฟหล่อเลี้ยงระบบสนับสนุนต่างๆ ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยค่ะ
นี่แหละครับ จุดที่ผมว่าน่ากลัวที่สุดเลย หม้อแปลงที่จ่ายไฟให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ คือถึงแม้จะไม่ได้ยิงไปที่ตัวโรงไฟฟ้าตรงๆ แต่ไปตัดระบบไฟฟ้าที่เลี้ยงมัน ก็อันตรายมาก
ถูกต้องเลยค่ะ อันตรายมากจริง ๆ คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย ถึงเขาจะมีระบบผลิตไฟฟ้าสำรองภายในอย่างพวกเครื่องปั่นไฟดีเซลนะคะ แต่ระบบพวกนั้นน่ะมีไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินระยะสั้น ๆ เท่านั้น การทำงานปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบทำความเย็นของเตาปฏิกรณ์ อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันต้องการไฟฟ้าที่เสถียรจากภายนอกตลอดเวลา การทำลายหม้อแปลงพวกนี้ก็เหมือนไปตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าทางอ้อมเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนการเล็งจุดอ่อนสำคัญเลย ถึงตัวเตาปฏิกรณ์อาจจะยังไม่โดน แต่ระบบที่ค้ำจุนมันกำลังถูกโจมตีอย่างหนัก แล้วการป้องกันของยูเครนล่ะครับ พอจะรับมือได้ไหมครับ
ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนก็ทำงานเต็มที่แน่นอนค่ะ แล้วก็สกัดโดรนกับขีปนาวุธไปได้เยอะมากนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอรัสเซียระดมยิงมาเยอะๆ แล้วก็หลายชนิดพร้อมกันแบบเนี้ยมันก็มีบางส่วนที่หลุดรอดไปโดนเป้าหมายได้ โดยเฉพาะพวกหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันเป็นเป้าที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อยู่นิ่งๆด้วยค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีเป็นยังไงบ้างครับ ความสูญเสียความเสียหาย พอจะมีภาพที่ชัดเจนไหม
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากค่ะ รายงานเบื้องต้นตอนนี้ ยืนยันผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 7 รายแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกะกลางคืนที่สถานีไฟฟ้า หรือไม่ก็ประชาชนที่บ้านอยู่แถวนั้น แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกกว่า 20 คน หลายคนอาการสาหัสเลยค่ะ
โอ้ เสียใจกับผู้สูญเสียด้วยครับ และภาพความเสียหายล่ะครับ
ภาพที่ออกมาก็คือไฟไหม้รุนแรงมากค่ะ ที่สถานีไฟฟ้าย่อยแล้วก็ตัวหม้อแปลงหลายจุดเลย เปลวไฟนี่โหมสูงมาก อุปกรณ์ต่างๆ ก็เสียหายหนัก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยต้องทำงานกันหนักหลายชั่วโมงเลยค่ะ
มีรายงานด้วยว่าที่เครเมลินิสกี้ไฟไหม้ลุกลามเข้าไป ใกล้พื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อันนี้น่ากังวลมาก
ใช่ค่ะ มีรายงานแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งตอนแรกก็สร้างความตกใจกันมาก แต่ว่าข้อมูลล่าสุดจาก Energoatom ซึ่งเป็นหน่วยงานดูแลนิวเคลียร์ของยูเครนนะคะ แล้วก็หน่วยงานตรวจสอบอื่นๆเนี่ยยืนยันว่าไฟไหม้มันยังอยู่นอกบริเวณโรงไฟฟ้า แล้วก็ยังไม่มีกัมมันตรังสีรั่วไหล ระบบความปลอดภัยต่างๆ ยังทำงานปกติ
อ๋อโอเคครับ ค่อยยังชัวร์หน่อย แต่ถึงยังไงก็น่าห่วงอยู่ดี
แน่นอนค่ะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบไฟฟ้าโดยรวมเสียหายหนักไปกว่านี้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เครมลินิสกี้ก็เลยต้องลดกำลังการผลิตลงชั่วคราวค่ะ
การลดกำลังการผลิตลง แล้วก็ความเสียหายที่สถานีจ่ายไฟอื่น ๆ ด้วย แบบนี้ผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปนี่หนักเลยสิครับ
หน่วงเลยค่ะ ทันทีหลังการโจมตีเนี่ย หลายพื้นที่หลายภูมิภาคต้องประกาศตัดไฟฉุกเฉินเลย ประชาชนจำนวนมากก็ตกอยู่ในความมืด แล้วก็ที่สำคัญคืออากาศมันหนาวด้วย อุณหภูมิบางพื้นที่นี่ต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียสแล้วค่ะ
โห นึกภาพตามแล้วลำบากมากเลยครับ ความมืด ความหนาว โรงพยาบาลต่างๆ ก็คงต้องวุ่นวายกับการใช้ไฟสำรอง
ใช่เลยค่ะ โรงพยาบาลต้องรีบใช้เครื่องปั่นไฟสำรอง ซึ่งมันก็มีข้อจำกัดเรื่องเชื้อเพลิง เรื่องระยะเวลาใช้งานอีก ระบบขนส่งสาธารณะบางอย่างอย่างพวกรถไฟฟ้าก็ต้องหยุดวิ่งไปเลย นี่คือสภาพที่ประชาชนต้องเจอจริง ๆ ค่ะ
กระทรวงพลังงานยูเครนถึงกับบอกว่า นี่เป็นการโจมตีระบบพลังงานที่อันตรายที่สุดในรอบหลายเดือนเลย
ค่ะคำพูดนี้สะท้อนความรุนแรงได้ชัดเจนเลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความไม่สะดวกสบายนะคะ แต่มันสร้างสภาวะที่อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลย โดยเฉพาะกับกลุ่มเปราะบาง คนป่วย คนแก่ ในช่วงที่อากาศหนาวลงเรื่อยๆ ซึ่งทางกระทรวงพลังงานยูเครนเขาก็มองว่านี่เป็นความพยายามของรัสเซีย ที่จะสร้างความหวาดกลัว สร้างแรงกดดันอย่างหนัก ในช่วงก่อนจะเข้าฤดูหนาวเต็มตัว
การฟื้นฟูนี่คงยากน่าดูเลยนะครับ โดยเฉพาะหม้อแปลงใหญ่ ๆ แบบนี้
ท้าทายมากค่ะ แล้วก็ใช้เวลานานแน่ ๆ พวกหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงขนาดใหญ่แบบนี้ มันไม่ใช่อุปกรณ์ที่หาเปลี่ยนได้ง่าย ๆ ทั่วไปนะคะ มันทั้งใหญ่ทั้งซับซ้อน ต้องสั่งผลิตหรือหาจากสต็อก ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีพอไหม การซ่อมหรือเปลี่ยนทดแทนเนี่ย อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์สัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือนเลยก็ได้
แล้วยูเครนจะทำยังไงครับทีนี้
ก็ต้องเร่งประสานขอความช่วยเหลือ ขออุปกรณ์พวกนี้จากพันธมิตรในยุโรปอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่านี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่รัสเซียต้องการเห็น คือสร้างภาระสร้างความยากลำบากในการฟื้นฟูระบบพลังงานของยูเครน
ผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งความเสียหาย คนเสียชีวิต ความลำบากของคน มันก็ดูเข้ากับยุทธศาสตร์เดิมๆที่รัสเซียเคยใช้ คือโจมตีโครงสร้างพื้นฐานช่วงหน้าหนาว เพื่อบั่นทอนกำลังใจ
การที่เป้าหมายมันไปเชื่อมโยงกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยเนี่ย มันเหมือนเป็นการยกระดับความเสี่ยงขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ
แล้วท่าทีของฝ่ายต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับ เริ่มจากทางยูเครนก่อนเลย
ทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ออกมาประณามอย่างรุนแรงที่สุดเลยค่ะ ใช้คำว่าการก่อการร้ายทางพลังงาน ไร้มนุษยธรรม แล้วก็เป็นการคุกคามความมั่นคงของทั้งยุโรป ท่านก็เรียกร้องซ้ำๆอย่างหนักแน่นเลยค่ะ ให้พันธมิตรเร่งส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศดีๆ อย่างเพทริอตหรือนาแซมส์มาเพิ่ม เพื่อช่วยปกป้องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ แล้วก็ย้ำว่ายูเครนจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
ครับ แล้วทาง เอเนโกอะตอมนะครับ หน่วยงานที่ดูแลโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โดยตรง เขาว่ายังไงบ้าง
เอนเนอร์โกอะตอมก็ยืนยันสถานะล่าสุดนะคะว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลักๆ ทั้ง 4 แห่งที่ยังดำเนินการอยู่ คือริฟเน่ โครเมลนิสคีเซาท์ยูเครน แล้วก็ซาโปริเชียที่แม้จะอยู่ในพื้นที่รัสเซียยึดครอง แต่ก็ยังมีการเฝ้าระวังอยู่ ทั้งหมดนี้ยังปลอดภัยดีค่ะ ไม่มีการรั่วไหลของกัมมันตรังสี แต่เขาก็ยอมรับค่ะว่าการโจมตีหม้อแปลงกับสายส่งไฟฟ้ารอบนอกเนี่ยมันส่งผลกระทบหนักจริงๆ ต่อความเสถียรของระบบไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับโรงไฟฟ้าพวกนี้
หันมาทางฝั่งรัสเซียบ้างครับ เขามีแถลงยอมรับหรือชี้แจงเป้าหมายอะไรไหมครับ
คือตามแนวทางปกติของเขานะคะ รัฐบาลรัสเซียยังไม่ได้ออกมาแถลงเป็นทางการแบบเจาะจงว่าเป้าคือหม้อแปลงที่ต่อกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แต่สื่อของรัฐรัสเซียหลายสำนักก็รายงานไปในทางเดียวกันค่ะว่า การโจมตีครั้งใหญ่นี้เป็นการตอบโต้การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนที่เข้าไปในดินแดนรัสเซียก่อนหน้านี้แถวแถวแคว้นซาราตอฟกับวอโรเนส เขาอ้างว่าเป็นความจำเป็นทางทหารเพื่อลดศักยภาพของยูเครน ซึ่งอันนี้เราก็นำเสนอตามข้อมูลที่ปรากฏนะคะ ไม่ได้ยืนยันข้ออ้างของเขา
ครับ ก็เป็นการให้เหตุผลในมุมของเขาไป แล้วปฏิกิริยาจากนานาชาติล่ะครับ กังวลกันมากน้อยแค่ไหน
ทั่วโลกกังวลมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทางโฆษกเลขาธิการสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยออกมาแถลงทันทีเลยค่ะว่า การปฏิบัติการทางทหารใด ๆ ก็ตามที่เกิดขึ้นใกล้ๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง แล้วก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจขั้นสูงสุด เพื่อหลีกเลี่ยงหายนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้
สหภาพยุโรปกับสหรัฐอเมริกาท่าทีคงแข็งกร้าวเหมือนเดิม
แน่นอนค่ะ ทั้ง EU และสหรัฐออกแถลงการร่วมกันเลย ประณามการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนของยูเครนอย่างรุนแรง บอกว่าเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจน แล้วก็กำลังพิจารณาอย่างจริงจังเลยค่ะ เรื่องการออกมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซีย อาจจะพุ่งเป้าไปที่ภาคส่วนที่สนับสนุนการผลิตอาวุธ หรือภาคพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการทหารของรัสเซีย
ครับกลับมาที่แกนหลักของความน่ากลัวครั้งนี้ คือความเสี่ยงด้านนิวเคลียร์ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ชัดๆอีกทีครับทำไมการโจมตีโครงสร้างรอบๆ หรือที่เชื่อมต่อกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันถึงอันตรายมาก ทั้งๆที่ไม่ได้ยิงใส่ตัวเตาปฏิกรณ์ตรงๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะหลายคนอาจจะยังไม่เคลียร์ตรงนี้ คือคิดว่าตราบใดที่ตัวอาคารคลุมเตาปฏิกรณ์ไม่โดน ก็น่าจะโอเคใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ หัวใจสำคัญที่สุดของมันเลยก็คือ ระบบทำความเย็น cooling system ค่ะ ระบบนี้ต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อระบายความร้อนมหาศาลออกจากแกนปฏิกรณ์ แม้ว่าจะหยุดเดินเครื่องปฏิกรณ์ไปแล้วก็ตาม ความร้อนมันยังคงมีอยู่ ซึ่งระบบทำความเย็นนี้ มันต้องการพลังงานไฟฟ้าหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่อง และต้องเสถียรมากๆด้วยค่ะ
ซึ่งไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็มาจากภายนอก ผ่านหม้อแปลงที่เพิ่งโดนโจมตีไป
ถูกต้องค่ะ ในสภาวะปกติโรงไฟฟ้าจะดึงไฟจากโครงข่ายภายนอกมาใช้ แต่ถ้าไฟฟ้าภายนอกดับ อย่างเช่นจากการโจมตีครั้งนี้ โรงไฟฟ้าก็จะสลับไปใช้ระบบไฟฟ้าสำรองภายใน ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเครื่องปั่นไฟดีเซลขนาดใหญ่นั่นแหละค่ะ แต่ปัญหาคือระบบสำรองพวกนี้มันมีข้อจำกัด ทั้งเรื่องปริมาณเชื้อเพลิงที่เก็บไว้ ทั้งเรื่องระยะเวลาที่มันจะทำงานต่อเนื่องได้อย่างปลอดภัย ถ้าไฟฟ้าภายนอกถูกตัดขาดเป็นเวลานานมากๆ เช่นเป็นวันๆหรือหลายวัน แล้วระบบสำรองเกิดขัดข้องขึ้นมา หรือเชื้อเพลิงหมด นั่นคือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเลยค่ะ
สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ว่าคือ
ก็คือสภาวะที่ระบบทำความเย็นหยุดทำงานโดยสมบูรณ์ Station Blackout ค่ะ เมื่อไม่มีอะไรไปหล่อเย็นความร้อนในแกนปฏิกรณ์มันจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนถึงจุดหลอมละลาย meltdown ของแท่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การระเบิด หรือการรั่วไหลของกัมมันตรังสีปริมาณมหาศาลออกสู่สิ่งแวดล้อมได้ มีผู้เชี่ยวชาญอย่างดรมิคาเอล บารานอฟ เปรียบเทียบว่ามันคือสถานการณ์ที่อาจจะนำไปสู่วิกฤตแบบเดียวกับที่เคยเกิดที่ฟุกุชิมะหรือแม้แต่เชอร์โนบิลได้เลย แม้จุดเริ่มต้นมันจะต่างกัน แต่ผลลัพธ์สุดท้ายคือหายนะทางนิวเคลียร์เหมือนกันค่ะ
โห
ฟังแล้วน่ากลัวมากจริงๆครับ เป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้เลยแม้แต่น้อย
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้มันน่ากังวลเป็นพิเศษในบริบทนี้คือ มันเกิดขึ้นในสภาวะสงครามนะคะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยระบบความปลอดภัยมันซับซ้อนก็จริง แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับอุบัติเหตุ หรือความผิดพลาดทางเทคนิคเป็นหลัก ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับการถูกโจมตีทางทหารซ้ำๆที่มุ่งทำลายระบบสนับสนุนภายนอกแบบนี้ การโจมตีโครงสร้างสนับสนุนที่จำเป็นต่อความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเขตสงครามแบบนี้ ถือเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์เลยค่ะ เลยไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าระบบมันจะทนได้นานแค่ไหน
แล้วทางทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ IAEA เขามีความเคลื่อนไหวหรือเข้ามาตรวจสอบอะไรบ้างหรือยังครับ
IAEA แสดงความกังวลอย่างยิ่งยวดหรือ grave concern เลยค่ะ ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดมาก แล้วก็เรียกร้องให้มีการอนุญาตให้ทีมผู้เชี่ยวชาญของ IAEA เข้าไปตรวจสอบสถานะความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุด เพื่อประเมินความเสียหาย ให้คำแนะนำทางเทคนิค แล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลาง เพื่อยืนยันสถานการณ์ แล้วก็ช่วยลดความตึงเครียดป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจจะนำไปสู่การกระทำที่เสี่ยงกว่าเดิมได้ค่ะ
สรุปแล้วการโจมตีครั้งนี้มันมีความหมายลึกไปกว่าแค่การทำลายระบบไฟฟ้า แต่เหมือนการยกระดับความขัดแย้งไปสู่ขอบเขตที่อันตรายอย่างยิ่ง โดยมีเรื่องความเสี่ยงนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะ
ถ้ามองในภาพรวมนะคะ มันอาจจะสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ที่ดูจะ โหดเหี้ยมขึ้นของรัสเซียหรือเปล่า คือการเล็งเป้าไปที่จุดที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุดทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางจิตวิทยาด้วย ไม่ใช่แค่ทำให้ไฟดับ แต่สร้างความหวาดกลัวไปถึงระดับหายนะภัยนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่กระทบความรู้สึกของผู้คนทั่วโลกได้เลย
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ตอกย้ำให้เห็นถึงความเปราะบางอย่างที่สุดเลยนะครับ ของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในภาวะสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่ทั้งทรงพลังและอันตรายอย่างนิวเคลียร์ และแน่นอนว่าท่ามกลางการวิเคราะห์เกมสงครามยุทธศาสตร์ต่างๆ เราต้องไม่ลืมความสูญเสียที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตผู้คน ทั้งเจ้าหน้าที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์
จริงอย่างยิ่งค่ะ แล้วถ้าเรามองไปข้างหน้าอีกนิดนะคะ เหตุการณ์ที่ยูเครนครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศยูเครนประเทศเดียว แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนดังๆในทั่วโลกเลย ถึงความเปราะบางที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อน ของโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ โดยเฉพาะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ซึ่งหลายๆ ประเทศหลาย ๆ แห่ง ก็พึ่งพาระบบไฟฟ้าจากภายนอก ไม่ต่างจากที่ยูเครนเท่าไหร่
น่าคิดตามอย่างมากครับ
มันทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราทุกคนต้องกลับไปคิดเลยค่ะว่า ในยุคที่สงครามตามแบบแผน มันสามารถกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ทำลายระบบสนับสนุนที่จำเป็นต่อความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้อย่างแม่นยำแบบนี้ เราจะยังมั่นใจในความปลอดภัยของโรงไฟฟ้าเหล่านี้ทั่วโลกได้จริง ๆ เหรอ แล้วประชาคมโลกต้องทบทวนหรือเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงรูปแบบใหม่นี้ ที่เกิดจากการทำสงครามแบบนี้ยังไงบ้าง เพื่อไม่ให้ฝันร้ายทางนิวเคลียร์มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาในอนาคตค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ท้าทาย และชวนให้เราต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปจริง ๆ ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงไปกว่านี้เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่สำคัญยิ่งนี้
ยินดีค่ะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนปลอดภัยด้วยค่ะ